สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชานาพีโล อยู่ป สองทับหนึ่งวันนี้จะมาอ่านหนังสือภาษาไทยกันค่ะ วันอะ
เช้าอ่ะอ่านไปเลย
เช้าวันอาทิตย์ แม่พาหนูแดงไปซื้อของที่ตลาด แม่ซื้อผักคะน้า เนื้อหมู และแตงโม แม่หนูแดงซื้อซื้อดอกมะลิ และดอกบัว เอาไปบูชาพระ หนูแดงชี้ให้แม่ ดูนาฬิกาข้อมือ เรือนสวย แม่บอกว่า หนูแดงสอบได้คะแนนดี แม่จะซื้อให้เป็นของขวัญ ที่ตลาดมีแสลมี
การแสดง
มีการแสดงละครลิง หนูให้ดูฟรี หนูแดงชวนแม่ให้ดู หนูแดงยืนดูจนหิว แม่เลยซื้อกล้วยปิ้งให้ เมื่ออิ่มแล้ว หนูแดงได้นำถุงที่ใส่กล้วยปิ้งไปทิ้งในถังขยะ เพื่อช่วยรักษาความสะอาด ขอบคุณค่ะ